ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ หลายๆคนนะคะกำลังวางแผนอยากจะเดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือไปไหว้พญานาค ใครที่มองหางานใหม่คุณมีโอกาสได้งาน หลายๆคนกำลังรองาน คิดคิดเรื่องงาน อยากจะเปลี่ยนงานหรือมองหางานใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้ใครคิดเรื่องเงินใครรอเงินก้อนอยู่คุณมีโอกาสได้เงินนะคะ ได้เงินได้โชคได้ลาภเข้ามา หลายๆคนกำลังคิดจะซ่อมแซมบ้านสร้างบ้านต่อเติมบ้าน ระวังหลังคารั่ว บ้านรั่ว ระวังมีปัญหาทะเลาะนะคะ หรือมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ การเดินทางนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ คุณเป็นคนค่อนข้างสู้ชีวิตนะคะ คุณจะผ่านทุกอย่างไปได้ ใครที่รองานอยู่มีโอกาสได้งาน จะได้รับข่าวดีเรื่องงานนะคะ ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุและสุขภาพด้วยนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ และก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเขียว สีส้ม สีดำให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ เก้า หนึ่ง เจ็ด ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ